มาครับผู้ชมผู้ฟัง เวลาเราตกกระจายนะครับ เราจะตั้งสติยังไง เราจะรับมือยังไงนะครับ วันนี้ให้ ห้า แนวทางในการรับมือนะครับ ว่าเวลาที่เราเจออะไรที่เราทำให้เราตื่นเต้นมากๆเลยนะครับทำให้เราตระหนก หรือทำให้เราตกใจ หรือบางทีก็เออเบลอไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราจะตั้งสติอะไร ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง มาครับ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสามรอบครับ หายใจเข้าออก ออกนะครับ ลึกๆยาวๆสามรอบครับ เข้า ออกนะครับ เข้า ออกนะครับ แล้วคุณสามารถบอกตัวเองไปพร้อมกันด้วยในขณะที่หายใจเข้าและหายใจออกว่าคุณผ่านได้ คุณทำได้นะครับ หายใจเข้า คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ หายใจออก คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีครับ สามรอบนะครับ ผ่านไปด้วยดี ผ่านไปด้วยดี คุณทำได้ คุณทำได้นะครับ มาครับ เดี๋ยวมาพาผู้ชมผู้ฟังที่รักผ่อนคลายตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ หายใจเข้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะด้านบนนะครับ ผ่อนคลายครับ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากนะครับ คิ้วและดวงตานะครับ คิ้วที่ขมวดเป็นโบอยู่ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายคลายโบออกนะครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากคิ้วและรอบดวงตานะครับ หายใจออกผ่อนคลายนะครับ หน้าผากคิ้วและดวงตา หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณแก้ม ริมฝีปากคางนะครับ ไปจนถึงหลังหูนี่เลยนะครับ ผ่อนคลายนะครับ หายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อเหล่านั้นนะครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณท้ายทอยครับ เอ็นด้านหลังนะครับ ไปจนถึงไหล่นะครับ ไหล่แล้วก็บ่ารอยต่อระหว่างไหล่กับด้านหลังของลำคอนะครับ ก็คือช่วงบ่านี้ผ่อนคลายครับ หายใจเข้าผ่อนคลายสบายสบาย หายใจออกผ่อนคลายสบายสบายนะครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกลำตัวนะครับ หายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกลำตัวนะครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลังด้านบนด้านกลางด้านล่างนะครับ หายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณด้านหลัง ลำตัวด้านหลังครับ หายใจเข้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณไหล่ต้นแขนไปไปจนถึงปลายแขนทั้งสองข้างนะครับ หายใจเข้า ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อ ต้นแขนหน้าแขนหลังแขนไปจนถึงปลายนิ้วมือนะครับ สบายสบายครับ หายใจเข้าผ่อนคลายบริเวณหน้าท้องนะครับ ตรงกลางไปถึงด้านล่าง ไปถึงก้นด้านหลัง สบายสบายครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หน้าท้องบริเวณก้นนะครับ หายใจเข้าผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขา ปลายขานะครับ ไปจนถึงปลายเท้า ด้านหน้าและด้านหลัง หายใจออกผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาด้านหน้าด้านหลังไปจนถึงปลายเท้านะครับ สบายสบายนะครับระลึกรู้ว่าเท้าเรากำลังสัมผัสพื้นอยู่ พื้นแข็งหรืออ่อนนะครับ ร้อนหรือเย็นนะครับ ที่สัมผัสอยู่ตอนนี้อ่ะรู้แล้วเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วสบายสบายนะครับ ถัดไปนะครับข้อที่สองเลยนะครับ ที่เราจะตั้งสติเวลาที่เราตกใจก็คือ เมื่อเวลาที่เราตกใจให้เราก้าวเดินเลยครับ โดยการที่พอเราเท้าซ้ายสัมผัสพื้นปุ๊บเรารู้ว่าเท้าซ้ายกำลังสัมผัสพื้น เท้าขวาลงไปสัมผัสพื้นปั๊บเรารู้ว่าเท้าขวาสัมผัสพื้น เดินก้าวย่างอย่างรู้ตัวทั่วพร้อม มีสติสัมปชัญญะอยู่ภายในกายของเราอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งอารมณ์ของเราสงบลง เดินไปเรื่อยๆ เท่าที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายแล้ว อารมณ์คุณผ่อนคลายหายตกใจแล้วนะครับ ข้อที่สามครับ ให้คุณนึกถึงสิ่งที่เราเคารพศรัทธา เป็นสิ่งที่คอยให้พลังกับเราเสมอมา อาจจะเป็นศาสดาของทุกๆศาสนาที่คุณนับถืออยู่นะครับ หรือคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่บุพการีครูอาจารย์ หรือเพื่อนหรือใครคนหนึ่งที่เป็นพลังใจให้กับคุณเสมอมานะครับ ข้อที่สี่ครับ ขณะที่เราตกใจตื่นเต้นหรืออารมณ์ไม่ดี อย่าเพิ่งรีบร้อนพูดนะครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจอะไรนะครับ ไปดูแลตัวเองให้ผ่อนคลายก่อนนะครับ ยังไม่พูดยังไม่ตัดสินใจ ยังไม่ดุว่ากล่าวอะไรใครนะครับ ข้อที่ห้าครับ ให้เวลาตัวเองได้ผ่อนคลาย เดินเล่นดูหนังฟังเพลงก่อนนะครับ ทำในสิ่งที่ชอบก่อน เพราะฉะนั้นสรุปในวันนี้ทั้งหมดทั้งมวล เมื่อใจสบายแล้วค่อยกลับมาแก้ไขปัญหาตรงหน้าหรือเผชิญเรื่องราวต่างๆต่อไป สวัสดีมีความสุขอยู่กับปัจจุบันครับ ตอนหน้ายังมีเรื่องราวดีๆทรงพลังมาหนุนส่งให้คุณมีความสุขความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปครับ พบกันครับ